ฮึ เฮ้ย ยังหยุดอยู่ครับ อืม โอ้โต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 มาโดดแห้งเลยลูกพี่ อ่ะยามมองหน่อยน้องกันครับพ่อแม่พี่น้อง ปูปลาหน้าหนามกับบ่มี หายากแต่ช่วงนี้ มองหน่อยยังบ่อยากเห็นครับ อ่า มาแล้วหนึ่งตัว ปลาขาวแฝก ปึ๊บ มองเกลาครับมองเกลา มีปูมีปลาเลย เลย เออ อะไรนี่คุณโจกเฮอเธอ จวกจวก อืม มองเก่าครับดีครับตัวนี้มองสีเส้นครึ่ง ปีที่สามแหละผมใส่มาเนี่ย เออเจอ ขาดเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย นี่วิธีปลดปลาแบบบอตะ มันต้องขาดเอ้าเห็นสองแต้มนะพอได้ปีกนี่หรอกมันนี่ เออสุด อืม ตะกดเข้ามาในได้บาทเนี่ย อ๋อ พอได้ปีกอยู่สักครับเสาเนี่ย เบิดเลย ปลากรด โอ้โห ก็เงียงเพิ่น อึบ สุดจุดปุด มาพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเอ ยามมองหน่อยแล้วไปยามมองสิบสามอีกตอนหนึ่ง ก็มิดกับมองสิบสาม อันนี้ การยามมองอูจับข่าวบนกับข่าวล่างครับ ขึ้นมาคู่กันนั่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บอกไปน้ำครับ ช่วงนี้ปลามองไงยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเลย จับคู่กันเนาะ แล้วก็ยามไปเลยครับบัดเพราะว่าเป็นอันนี้มันสิเป็นผงนะครับ ถ้าบ่ต้องใส่ดังตักก็ได้ครับ มันสิมันยามคู่กันไปนี่ครับ เขาเอื้อนคันแม่นภาษาบ้านๆเฮาก็เสือนอนกินนะครับมองอูนี่ขอแต่ว่าล้างมันตลอด ของผมตัวนี้เป็นมองสิบสี่ครับ เอ็น สามสิบห้า เฮ็ดใหม่ครับตัวนี้ มื้อนี้อาจจะเป็นกล้องติดหัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คันมัน บ่อันนั้นปานใดก็บ่ล้างก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคัน มองเฮาเอ็นใหญ่ส่วน ส่วนหลายมัน มันขี้เหนียวบ่ค่อยติดปานใดหรอกครับ เพราะว่ายามน้ำ ยังแห้งอยู่นี่เราต้องใส่เอ็นใหญ่ๆไว้นะครับ เออ เพราะว่า กันเพื่อ ปลาใหญ่เขาเนาะครับเนาะ คันเอ็นแลบเนาะโอ้ยแตกข้าวเดียวครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผู้ใด ผู้ใดอยากสั่งมองซะบอกเนาะบอกนำคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้เนาะ ใต้คลิปเนาะครับ เบอร์โทรกับ add ไลน์เนาะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับ เพราะว่ากำลังสิเริ่มเข้าหน้ามองนะครับ มันมันบ่ค่อยอันนั้นปานใดหรอกครับนี่ คันมองเอ็นใหญ่นี่ บ่ค่อยมีขี้กระลุยปานใดก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆครับ ธรรมดาเนาะ ซ้ำนี่นะฮะ มันล่าง่ายขันมองเอ็นใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง ขันเอ็น น้อยๆนั่น อยากติดอยากติดลายอยู่ครับอยากติดขี้เหงื่อลายอยู่ ช่วงน้ำยังแห้งนี่น้ำยังแดงอยู่เราต้องใส่เอ็นใหญ่ไว้ก่อนเนาะ นี่ ปลากันยังบ่ค่อยถือปานใดครับมันยังน้ำแห้งอยู่ ฮึ เฮ้ย ยืดๆอยู่ครับ อืม มีปลาแน่นอนแล้วกันยืดๆนั่นนี่จะจะเป็นปลาหยังครับ ตำมือครับโอ้ยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับท่าน มันยืดๆในมือนะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้ว จื้อ หมักบ้านครับหมักบ้านหมักบ้าน อืม นี่ครับข้าวโมงอูมันจี ประมาณนี้ครับบ่ต้องใส่ดังตักนะครับพ่อพี่น้อง เขาคันเขาคักนี่แน่นี่แหละครับ บ่ต้องยากเลยเฮาบ่ต้องย่านเลยนะครับ เต็มแรกแห่งมันมาแล้วเว้ย โอ้ยถือวางสุดพอดี <laughs> พอดีสุดครับพี่น้อง โอ้เอายังเห็นแต้มอยู่ครับ ใส่นี่ก็สิใส่สองโลอยู่แล้ว โอ้ยถือวางสุดพอดีเนาะ เป็นกล่องตีทัวร์ด้วยครับอาจจะไล่ตาเล็กน้อยเออจืย เออใส่สองโลอยู่แล้วครับเบื้องต้น อ้าวก็สิได้ลงฝากตอนอยู่แล้วครับ โอ้ยถือมงสุดขาดกะลีเออเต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 อ อ่า ทั้งบ้านผมเอิ้นปลาหมักบานเนาะครับพี่น้อง เอา มองหน่อยก็เห็นปลา สี่หาตัวครับนั่นใดก็เขามารับส้มน้องกันครับพี่น้องมื้อนี้กับบ่าวต่ำเนาะนาเวนเก อินดี้ครับ เออเออ เออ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  เออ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 ถือบาทกันได้เลยหัวหน้าเอ้ย แดดกำลังออกครับช่วงเช้าๆพ่อพี่น้องบรรยากาศลุ่มแม่น้ำโขงครับ หาอยู่หากิน มันที่เขาคักก่อนนะครับมองอูประมาณนี้นะครับพ่อพี่น้อง โอ้ยถือมองสุดดีๆมึงเนาะ เกือบ เกือบประมาณ เอานั่นอะไรก็ฝากตอนพ่อพี่น้องครับมองอู โอ้ย โอ้เขาคักแท้ แต่ว่าเป็นปลาที่ราคาอันนั้นกว่าหมู่นะครับ ราคาต่ำกว่าหมู่ปลาหมากบาน เขาเอื่นโจกเงิน อีกภาษาหนึ่งก็หลายอย่างครับเอื่นมาคือกัน โอ้แหน่ครับมันเขาน้ำมองอูนะครับโอ้ยปวดหนักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ขันบาสิออกก็ค่าเดียวครับ โอ้ยถือมงสุดค่ะก็ดีหยุดระบาดหนึ่งว่าสิบ่มีปลาเลยเอ้ายังมานอยู่ครับมื้อนี้ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับจวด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  เออ มองสุดพอดีหาเอ้ย <laughs> มันกับ ออกนอกปานนี้บ่ขนาดใส่ออกมานอกๆเลย มันล้างง่ายครับเอ็นใหญ่ <laughs> มองสุด <laughs> เอามันมาน้ำกันพ่อพี่น้อง อึด มองอูกับประมาณนี้แหละครับที่ผมอธิบายมานะครับ ล้างแล้วแล้วปุ๊บ ยามสุดเลยเขาก็ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาขาวลุ่มลงปึ๊ดนี่ประมาณนี้ครับเรียบร้อย ขันน้ำไหลล่วงเดียวนี่แห้งบดขึ้นไปสวมครับเพราะว่าในไรมันก็ บ่ของกันอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันไหลหนาเดียวนะครับ ขันไปใส่หมองอ้วนเออเขาอาจจะได้แปลงในจักหน่อย ขันน้ำลงในนี่บ่ต้องบ่ต้องแปลงครับมองอูพ่อแม่พี่น้องเอาโอเคครับ จวด เอาแวะมาเบิ่งปลาหมองกับหัวหน้าหน่อยครับเพิ่นก็เห็น ปลา อันนี้ตัวหนึ่งปลาย่างดูพี่
นี่นะบ้านเฮาฮ้องปลาจีน
ปลาจีนเนาะ
แม่น
ไชน่าฟิต
แม่น
ปลาจีนโอ้โธ่ โอ้โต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 มาโดดแห้งเลยลูกพี่
ได้ซ่อมได้แปลง
มันยังพอจะปลาเพราะอะไรคอยถึงม่วงปานใดครับว่า
อืม
ช่วงมันทันได้หอนยามปานใดหน่อยเนาะ
แม่น
มันกำลังน้ำกำลังกำลังอยู่อยู่ลงน้อยเดียว ลงน้อยหนึ่ง
เบ็ดน้อยยังได้อยู่เบ็ดน้อยเบ็ดอันเบ็ดปลากด
น้ำยังแห้งอยู่เนาะทางนั้นเนาะ
มันหากบ่มีเหยื่อนี่ติล่ะ
<laughs> เวทยังอันใส่อันนั้นนะ
เออ
ใส่ปลาเค็งนะ
เออเบ็ด มีเหงื่อจับ
เห็นแต่อ้อยเอาไปเคียงมาอยู่เลย
ปลาตองกำลังหาวเดี๋ยวนี้นะ
มีแต่ตัวงามเลย
เนาะ
เออ ไปเบิ่งกันเล่าเด้อ
อืม
มันหาบ่หลายตัวปานใดได้ประมาณ สาม สามสิบนี่แหละ
สามสิบเพราะว่ามันใส่แต่บอนไม้มันกินนะนะ
อืม ไปเบิ่งกันเล่าเบิ่ง
อืม ย่างย่าง
จะไปเฮ็ดงานอยู่บ่นี่
ไป
หม้องเก่า
อืม
มามามาเด็กอยู่
บ่สิบ่คำดอกมัน ยังไรก็สี่โมงกว่า
อืม ประมาณสามสิบตัวแหละซากเขาเบิ่ง
อืม
เสียบได้เบิดกูตัวนะรุ่นซำโปมือ
อืม ตัวนี้
เอาแวะเยี่ยมยามหัวหน้าหน่อยครับเพิ่นก็เห็นปลาไชน่าฟิชเพิ่นว่า
นี่
โอ้ยว่าภาษาอังกฤษดิ
ภาษา
<laughs> ปลาจีน ปลาจีน อ่ะปลาครับเออเหินหิวปลาจีน ก้อยแซ่บเนาะลูกพี่เนาะรุ่นนี้เนาะ
แม่น
แมนเราอะ
เมาแฟบ
<laughs> อ้าว กินกินปลากินปลากับเมาเนาะ
เมา
อ้าว อ่ะครับเอาหนาหน่อยก็เห็นแต้มนะครับมื้อนี้ สรุปผลงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เห็น ปลาบักบานแต้มหนึงเนาะครับมองสิบสี่ มองหน่อยก็เห็นปลา สี่ห้าตัวอ่า ดีครับ พ่อได้ปิ้งครับ ปลาน้อย อืมจะได้กับฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ หัวหน้าหน่อยก็เห็นปลา ไชน่าฟิชตัวหนึ่งครับปลาจีนเพิ่นว่า <laughs> หัวหน้าน้อยครับอืม จังใดกันได้เหยื่อกับมือแรงว่าสิพากันใส่เบ็ดดูครับ ฝากตอนกันแล้วกันครับมื้อนี้เห็นแต้มหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องมองใหญ่เนาะมองหน่อยก็เห็นสี่ห้าตัวครับ ไปสร้างเบิ่งครับว่ามันสิจักโลปลาตัวนี้เนาะผมคิดว่าสองโลขึ้นอยู่นะ ลองสั่งเบิ่งซื่อๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิจักโลคาดใจผมว่าว่า สองโลขึ้น ที่สองโลเท่าใด ปุ๊บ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  ปลาหมักบาน โอ้ สองโลครึ่งเลยครับสองโลห้าพุ่นเด้อืมเอา มันๆพ่อแม่พี่น้อง กำลังเริ่มเห็นครับปลามองใหญ่เนาะ เอาสำนีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบ่ตามก็ลาไปสำนีแล้วครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนครับ ลำลำรวยๆปลอดภัยจากโรคครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนาเวียงแกอินดี้นะครับ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี